สวัสดีค่ะ วันนี้ครูปุ๋ยนะคะก็จะมาสอนนักเรียนแก้สมการพหุนามดีกรีสี่ เอาละสำหรับขั้นตอนในการแก้พหุนามดีกรีสี่นะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่าจะมีการหารสังเคราะห์ถึงสองครั้งด้วยกันนะคะ หารสังเคราะห์สองครั้งเนี่ยเหตุผลก็เพราะว่านะคะมันจะต้องเริ่มทำจากดีกรีสี่เนี่ยแยกตัวประกอบออกมานะคะก็จะได้พหุนามดีกรีสามถูกไหมคือผลลัพธ์ของมันนะคะจากนั้นทำยังไงต่อเราก็ต้องมีการหารสังเคราะห์ดีกรีสามออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะจะออกมาเป็นพหุนามดีกรีสองนั่นเองจากนั้นเราก็พิจารณาว่าเจ้าดีกรีสองตัวนี้นะคะมันแยกตัวประกอบได้หรือเปล่าและโดยทั่วไปนะคะมันจะแยกได้สองวงเล็บนั่นเอง ทีนี้นะคะก่อนหน้านั้นน่ะเราหารสังเคราะห์มาสองครั้งใช่ไหม เราก็จะต้องมีตัวประกอบเกิดขึ้นสองตัวก็คือจะมีอีกสองวงเล็บนั่นเองรวมแล้วนะคะก็จะเป็นสี่วงเล็บและสี่วงเล็บนี้นะคะจัดให้มันเท่ากับศูนย์จากนั้นเราก็ให้แต่ละวงเล็บเป็นศูนย์เพื่อ หาค่า x ออกมานะคะนั้นโดยทั่วไปเนี่ยจะได้คำตอบออกมาค่า x ถึงสี่ตัวด้วยกันโอเคนะคะเราวางแผนแล้วก็เขียนโครงร่างไว้คร่าวๆแบบนี้เดี๋ยวจากนั้นเรามาลงมือแก้สมการกันค่ะ เอาละ วิธีทำนะคะเราก็จะ ให้ p of x นะคะเป็นพหุนามดีกรีสี่นะคะให้ p of x เป็นแค่พหุนามนะเดี๋ยวแยกตัวประกอบให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเอาไปเท่ากับศูนย์นะคะเพราะมันเป็นสมการอย่าลืมล่ะ เอาละอันตามหลักการทฤษฎีเศษเหลือนะคะเราก็จะมาหาค่า x นะคะแทนค่า x ลงไปโดยเริ่มจากหนึ่งนี่แหละ p of หนึ่งจะเป็นยังไงนะคะซึ่งก็มีเทคนิคง่ายๆ คือถ้า x เป็นหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะยกกำลังสี่นะคะหนึ่งกำลังสี่อ่าไม่ใช่ลบสี่ หนึ่งกำลังสาม หนึ่งกำลังสองอะไรเนี่ยออกมาเป็นเป็นหนึ่งทั้งหมดเลยนะคะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะออกมาเป็นตัวเลขตามสัมประสิทธิ์นั่นแหละอย่างเช่นออกมาเป็นลบสองนะคะพจน์แรก พจน์ที่สองก็เป็นลบสามเป็นลบสิบสองเป็นบวกเจ็ด แล้วก็บวกหกนะคะอ่าลองคิดดูซิว่ามันออกมาเป็นศูนย์หรือเปล่า อ่าในส่วนของจำนวนลบนะคะตัวนี้ลบสามกับลบสิบสองเนี่ยมันจะได้ลบสิบห้า จำนวนเต็มบวกนะคะสองบวกเจ็ดเป็นเก้าแล้วเก้าบวกสิบหก เก้าบวกอ่าเก้าบวกหกนะคะก็เป็นสิบห้าถ้าเจอแบบนี้แล้วแล้วก็แปลว่าผลลัพธ์ออกมาจะต้องเป็นศูนย์แน่นอน เอาละเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้นะคะก็คือตัวประกอบตัวแรก อ่าไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้นะคะตรงนี้ ก็คือ x ลบหนึ่งนะคะก็เป็นตัวประกอบ เป็นตัวประกอบ ของ p of x โอเค ได้ตัวประกอบมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะนำไปหารสังเคราะห์ในขั้นตอนต่อไป เอาละเราก็เขียนสัมประสิทธิ์นะคะของพหุนาม ซึ่งมีครบทุกพจน์อยู่แล้วนะคะ มีทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกัน ก็มี สอง ลบสาม ลบสิบสอง เจ็ด แล้วก็หก อ่า เตรียมพร้อมในการหารสังเคราะห์ อ่าขั้นแรกชักสองลงมานะคะ ตัวหารก็คือเลขหนึ่ง โอเค คงจะจำขั้นตอนกันได้นะคะ ครูไม่ต้องเขียนโยงให้มันดูสับสนนะคะหนึ่งคูณสองออกมาเป็นสอง สองบรรทัดนี้บวกกันก็เป็นลบหนึ่ง หนึ่งคูณลบหนึ่งก็เด้งขึ้นมาเป็นลบหนึ่ง รวมกับลบสิบสองได้ลบสิบสาม เอาหนึ่งมาคูณก็เด้งขึ้นมาก็เป็นลบสิบสามเหมือนเดิม ลบสิบสามบวกเจ็ดเนี่ยจะติดลบหกเอาหนึ่งมาคูณก็เด้งขึ้นมาก็เป็นลบหกนะ เจอตัวท้ายนะคะ เป็นจำนวนตรงข้ามกันแบบนี้นะคะ ก็ออกมาเป็นศูนย์เศษเหลือเป็นศูนย์เพราะฉะนั้น โอเคค่ะ x ลบหนึ่งมันเป็นตัวประกอบอยู่แล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้เนี่ย มันก็จะได้พหุนามดีกรีสามออกมาใช่ไหมคะ เออ อ่ะเดี๋ยวครูเขียนไว้ตรงนี้ว่า จากดีกรีสี่นะคะ มาตรงนี้เนี่ย จะเป็นดีกรีสามแล้วนะ นะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะ ครูจะพาลัดขั้นตอนนิดนึง เราจะไปหารสังเคราะห์กันต่อเลยนะคะ หารสังเคราะห์กันต่อก็หมายความว่า เดี๋ยวเราก็จะต้องเขียน สัมประสิทธิ์ตัวตั้งก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งมันก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากเมื่อกี้นั่นแหละนะคะ ตัวเลขชุดเดียวกันเลย เราจะเอามาหารสังเคราะห์ต่อ ลองดูนะคะว่าผลลัพธ์จะออกมายังไง เราวางแผนไว้แล้วนะ ทีนี้ปัญหาตัวต่อไปก็คือ เอ๊ะ ตัวหารเนี่ย มันจะเป็นตัวไหนนะ ใช่ไหมคะ ตัวหารจะเป็นตัวไหน เอ่อ เราก็จะต้องมีการสมมุติตัวเลข ซึ่งเราก็พิจารณาที่ เลขหกตัวท้ายใช่ไหมคะ ตัวประกอบของมันเนี่ย โอ้โห เป็นหนึ่ง อ่า บวกลบหนึ่ง บวกลบสอง บวกลบสาม บวกลบหกนะก็มีหลายตัวเลยทีเดียว เราก็สามารถแทนได้นะคะ เป็นหนึ่ง เป็นลบหนึ่ง เป็นสอง เป็นลบสอง อ่า เดี๋ยวเรามาลองแทนค่าเป็นตัวไหนดี เป็นสองดูไหมนะคะ ถ้าไม่ได้เราก็เปลี่ยนตัวใหม่ การแรกชักสองลงมาเนาะสองคูณสองก็เด้งขึ้นไปเป็นสี่ สี่ลบหนึ่งเป็นสาม สองคูณสามก็เด้งขึ้นมาเป็นหก ลบสิบสามจะได้เท่าไหร่ โหได้ลบเจ็ดแบบนี้กระเด้งขึ้นไปเนี่ยเป็นถึงลบสิบสี่เลยทีเดียวนะคะซึ่งตัวนี้แปลว่าไม่ได้ ก็จะต้องหาตัวใหม่ต่อไป ต่อไปขอเลือกใช้เป็นลบสองนะคะเป็นลบสอง ดึงเลขสองลงมาก่อนนะคะลบสองคูณสองได้ลบสี่บวกกับลบหนึ่งก็เป็นลบห้า เอาลบสองมาคูณลบห้ากลายเป็นบวกสิบ สิบกับลบสิบสาม ออกมาเป็นลบสาม ลบสองคูณลบสามได้เต็มบวกหกนะคะนี่เป็นจำนวนตรงข้ามกันในหลักสุดท้าย โอเคเศษเหลือเป็นศูนย์แปลว่าหารลงตัวนะคะสิ่งที่ได้ก็คือ x บวกสองนะคะ x บวกสองเป็นตัวประกอบตัวที่สองนั่นเองเอาละแล้วผลลัพธ์ที่ได้คืออะไร แน่นอนนะคะจากดีกรีสามเนี่ยมันก็จะต้องออกมาเป็น ดีกรีสองอ่าทำตามแผนแล้วหารสังเคราะห์สองครั้งแล้วนะคะทีนี้เรามาเขียนกันว่าหน้าตาของพหุนามนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นจะได้ พหุนาม p of x อ่ะตัวที่เราจะนำมาเขียนก็คือตัวประกอบที่เรามาหารนะคะสองตัวนะตัวแรกก็คือเจ้านี้เลย x ลบหนึ่ง ตัวที่สองอ่านักเรียนก็ดู ในตำแหน่งของตัวนี้นะคะที่เราหาได้นะคือลบสองใช่ไหมที่ทำให้เศษเหลือเป็นศูนย์ นั่นก็แปลว่า ตัวประกอบก็จะอยู่ในหน้าตาของ x บวกสองค่ะ เอาละต่อไปเขียนอะไรก็เขียนผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ้าดีกรีสอง มาจากไหนนะคะก็คือบรรทัดนี้ บรรทัดนี้นะคะก็ตัวแรกเลขสอง มันจะเป็น สอง x กำลังสองนะคะเพราะว่าดีกรีสองนั่นเองพจน์ถัดไปเนี่ยก็ลบห้า ห้าอะไร ห้า x ก็คือเลขชี้กำลังของ x ก็จะลดลงเรื่อยๆเนาะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็เป็นลบสามนั่นเอง ได้สามวงเล็บแล้วนะคะและเราก็จะทำการแยกตัวประกอบนะคะของวงเล็บหลังซึ่งคำนวณมาแล้วว่ามันแยกตัวประกอบได้เราก็แยกนะคะ สองตัวหน้าเขียนไว้เหมือนเดิมก่อน อ่าเมื่อกี้พูดไว้ถึงว่านะคะถ้าเกิดว่า อ้าวแยกได้ ก็จะได้สองวงเล็บอ่าถ้าแยกไม่ได้ล่ะ บางทีนะคะมันแยกไม่ได้นะถ้าแยกไม่ได้เนี่ย ก็จะมีสองกรณีนะคะอาจจะต้อง ใช้สูตรเข้ามาช่วยนะคะสูตรเข้ามาช่วยก็ นักเรียนไปดูสูตรเอาเองนะ <laughs> ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร ใช้สูตรนะคะอีกกรณีหนึ่งแยกไม่ได้ก็คงไว้ อ่าสองอย่างนี้เลือกมาหนึ่งอย่างนะคะไม่ใช่ว่าคงไว้แล้วจบนะบางทีมันใช้สูตรมันแก้ได้คำตอบอาจจะอยู่ในรูปพวกติดรูทอะไรอย่างนี้อ่านั่นคือสิ่งที่ต้องทำต่อไปแต่ว่าสำหรับข้อนี้นะคะมันแยกได้สองวงเล็บแล้วก็มาทำต่ออ่าแยกหน้านะคะก็คือเลขสอง สอง x กับ x นะคะตัวหลังเป็นเลขสามเนี่ยสามก็คือหนึ่งกับสามนั่นแหละคูณกันจะใส่ตรงไหนล่ะ ครูใส่ตรงนี้นะคะสาม สอง สามเป็นหกใส่ลบหก แล้วก็บวกหนึ่งหลักการก็เหมือนเดิมนะคะพูดซ้ำก็ได้ไม่มีปัญหาใกล้คูณใกล้เนี่ยมันได้ หนึ่ง x นะ หนึ่ง x สองคูณลบสาม สอง สามเป็นลบหก x ตัวนี้จะออกมาเป็นเท่าไหร่ออกมาเป็นลบ ห้า x เนี่ยนะคะมันก็คือพจน์กลางนะแปลว่าเราแยกตัวประกอบได้แบบนี้ถูกต้องแล้ว อ่าเอาละค่ะแล้วยังไงต่อนะคะตอนนี้เราได้ตามเป้าหมายขั้นตอนก็คือแยกได้สี่วงเล็บคูณกันนะคะสี่วงเล็บคูณกันแล้วก็อย่าลืมว่ามันเป็นสมการ คำว่าสมการแปลว่าอะไรก็คือไอ้พหุนามเนี่ยแยกตัวประกอบเสร็จแล้วตามโจทย์ก็คือมันเท่ากับศูนย์นักเรียนใส่ศูนย์ไปตรงนี้เลยนะคะเพื่อลัดขั้นตอนก็คือในคลิปนี้นะคะจะสอนแบบลัดขั้นตอนนะคะลัดขั้นตอนจะไม่เน้นวิธีทำแล้วเพราะถือว่านักเรียนนั้นผ่านกระบวนการมาตามขั้นตอนเยอะพอสมควรนะคะเมื่อลัดขั้นตอนแล้วจะเกิดความเข้าใจนะคะ มาถึงตอนนี้ทำไงต่ออ้าวหาค่า x เลยก็ได้ นักเรียนรู้อยู่แล้วนะคะว่าแต่ว่าวงเล็บแต่ละวงเล็บเนี่ยจะต้องเป็นศูนย์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นครูถามว่าวงเล็บแรกได้ x เป็นอะไร x ก็จะต้องเป็นหนึ่งถูกไหมคะเพราะว่าหนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์อ่า แล้ว x ตัวต่อไปล่ะอ่าในวงเล็บต่อไปเนี่ยก็ต้องเป็นลบสองนะคะถัดไป ลบหนึ่งส่วนสอง แล้ววงเล็บสุดท้ายก็คือสามนั่นเองนี่คือค่า x ที่ได้เป็นคำตอบนะคะสี่ตัวเอาละแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องมาจัดเรียงคำตอบนะคะให้สวยๆอยู่ในรูปของเซตนะ เพราะฉะนั้นเซตคำตอบคือ อย่าลืมนะคะคำว่าเซตเนี่ยจะต้องเป็นวงเล็บปีกกานะวงเล็บธรรมดาเนี่ยไม่ใช่นะคะต้องเป็นวงเล็บปีกกาเท่านั้นเอาละค่ะทีนี้ก็เรียงจำนวนนะคะจากน้อยไปมากจะน้อยสุดเนี่ยก็เป็นลบสอง ถัดมาเป็นลบหนึ่งส่วนสองเป็นหนึ่ง แล้วก็เป็นสามปิดวงเล็บให้เรียบร้อยนะคะ อ่า ได้แล้วค่ะสำหรับคำตอบข้อนี้ อ่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ถ้าพหุนามดีกรีสี่จำหลักการให้แม่นๆนะคะอ่าดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการทบทวน โดยทั่วไปแล้วเมื่อศึกษาแล้วต้องทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงกระบวนการ เอาละค่ะหลักๆก็คือ มีการหารสังเคราะห์สองรอบนะคะสองรอบ เปลี่ยนจากดีกรีสี่เป็นดีกรีสามได้ตัวประกอบหนึ่งตัว จากดีกรีสามมาดีกรีสองได้ตัวประกอบอีกหนึ่งตัวเป็นตัวที่สองและได้ ผลลัพธ์เป็นพหุนามดีกรีสองก็จะแยกได้อีกสองวงเล็บรวมเป็นกี่วงเล็บแล้วสี่วงเล็บนะคะ จากนั้นให้มันเท่ากับอะไร ให้มันเท่ากับศูนย์นั่นเอง เมื่อเท่ากับศูนย์แล้วจึงได้ค่า x ออกมา นักเรียนไม่เขียนศูนย์ตรงนี้ไม่ได้นะ ต้องเขียนด้วยนะคะ เพราะเป็นสมการ จากนั้นคำตอบจะต้องอยู่ในรูปเซตค่ะ โอเค เป็นไงกันบ้างนะคะ ในการแก้สมการ นะ ก็หวังว่านักเรียนจะเกิดความเข้าใจแล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะได้คำตอบที่ถูกต้อง อ่าสำหรับวันนี้สอนไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ